วันนี้เสนอเรื่องกบเฝ้าสมบัติแห่งบึงต้องห้าม ในอาณาจักรแดนใต้มีบึงเก่าแก่ชื่อว่าบึงต้องห้ามซ่อนอยู่หลังป่าทึบอันลึกลับ ไม่มีผู้ใดกล้าเข้าใกล้ เพราะตำนานเล่าว่ามีกบยักษ์ตัวหนึ่งเฝ้าสมบัติล้ำค่ามหาศาล ทอง เพชร มงกุฎ และสิ่งวิเศษอื่น ๆ ที่จมอยู่ใต้บึงมานานนับร้อยปี ผู้เฒ่าในหมู่บ้านมักเตือนเด็ก ๆ ว่า
พวกเจ้าอย่าเข้าไปใกล้บึงนั้นนะ แม้เพียงมองในเงาน้ำก็เถอะ ก็อาจจะถูกคำสาปให้กลายเป็นหินได้
ในหมู่บ้านมีเด็กหนุ่มชื่อว่าลีน เป็นชาวบ้านธรรมดาแต่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นคนร่ำรวย มีชีวิตหรูหรา วันหนึ่งเขาได้ฟังเรื่องเล่าจากคนชราในหมู่บ้าน และเราจะเอาสมบัติออกมาได้ยังไงล่ะ ลินถาม ชายชราจึงบอกว่า
หากผู้ใดสามารถชนะกบที่เฝ้าสมบัติได้แล้วก็ สมบัตินั้นจะตกเป็นของเขาทันที
เมื่อลินได้ยินอย่างนั้นจึงรีบเริ่มวางแผนที่จะไปบึงต้องห้ามเพื่อแย่งชิงสมบัติมา ในป่าทั้งมืดและมีสัตว์ร้ายมากมายที่ลินจะต้องผ่านไปให้ได้ ในที่สุดเด็กหนุ่มก็มาถึงบึงต้องห้ามจนได้ แต่ไม่ทันไรลินก็ต้องตกใจกับเงายักษ์ที่โผล่มาด้านหลังของเขา ร่างของราชากบยักษ์ปรากฏขึ้นและพูดว่า
เจ้าน่ะมาที่นี่เพราะความโลภ เจ้าพร้อมจะรับคำท้าจากข้าหรือเปล่าล่ะ สมบัติลอยอยู่ในน้ำมากมาย เจ้าสามารถไปหยิบมาได้เลยและเจ้าก็ไปซะ
ระหว่างที่ลินกำลังจะเข้าไปเก็บสมบัติในน้ำนั้น มีนกฮูกบาดเจ็บและบอกกับลินว่า
ช่วยข้าด้วย ปีกของข้าได้รับบาดเจ็บ
ลินก็กลัวว่าสมบัติจะจมหายไปซะก่อน แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ลินควักผ้าพันแผลออกมาจากกระเป๋าและพันผ้าพันแผลให้นกฮูกยันเสร็จ นกฮูกได้กล่าวขอบใจ
เจ้ามีเมตตาในใจ ข้าขอให้พรแก่เจ้า เมื่อถึงเวลาต้องตัดสินใจ จงมั่นคงและศรัทธา
ราชากบโผล่มาและบอกว่า
เอาละเจ้าผ่านบททดสอบด่านแรก ยินดีกับเจ้าจริงๆ <laughs> ฮ่าฮ่าบททดสอบที่สองข้าจะถามเจ้าคำถามหนึ่ง ถ้าเจ้าตอบผิดเจ้าจะไม่ได้เข้าไปใกล้บึงอีกเลยพ่อหนุ่มคำถามก็คือ สิ่งใดที่เมื่อแบ่งปันแล้วไม่ได้ลดลงแต่กลับมากขึ้นเรื่อยๆ
ลินขมวดคิ้ว นึกถึงทองคำ อาหาร อากาศ แต่แล้วเขาก็นึกถึงช่วงเวลาที่เขาช่วยนกฮูกเอาไว้ ความเมตตาหรือไม่ก็ความรักแน่ๆ เขาตอบด้วยความมั่นใจ ความรักและน้ำใจคือสิ่งที่แบ่งแล้วยิ่งเพิ่ม ราชากบยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า
เจ้าเป็นคนมีปัญญา สมควรจะผ่านไปยันบทสุดท้ายของฉัน ราชากบบอกว่า สมบัติอยู่ใต้แท่นหินนี้ หากเจ้าต้องรออย่างสงบ ถึงเวลาข้าจะยกให้เจ้าเอง แต่ถ้าหากเจ้ายื่นมือเข้าไปหยิบก่อนแล้วก็ เจ้าจะต้องได้รับผลของความไม่รู้จักพอเลยล่ะพ่อหนุ่ม
ลินตกลงและทำตาม เวลาเริ่มผ่านไป1 ชั่วโมงก็แล้ว2 ชั่วโมงก็แล้ว เสียงกระซิบของลมเริ่มดังขึ้นในหูเขา ใครจะรู้ล่ะว่าเขาจะให้เราจริงๆหรือเปล่า เราคือคนเดียวที่มาถึงที่นี่ เราเหมาะสมที่จะได้มันนะ เด็กหนุ่มไม่รอช้ารีบเก็บสมบัติเข้ากระเป๋าและเตรียมจะกลับบ้าน ไม่ทันไรนั้น ลินสังเกตว่ามือของเขาเริ่มกลายเป็นมือของกบ และในที่สุดลินก็กลายเป็นกบ ราชากบโผล่ออกมาแล้วบอกว่า
นี่คือผลของการไม่รู้จักพอ เจ้าจะได้อยู่เฝ้าสมบัติไปอีก 100 ปี
ลินได้พบกับกบตัวอื่นๆ ที่เคยเป็นมนุษย์เช่นกัน พวกเขาเล่าว่า มีเพียงผู้ที่ยอมปล่อยสมบัติด้วยใจจริงเท่านั้นแหละ จึงจะได้กลับเป็นมนุษย์อีกครั้ง วันแล้ววันเล่าผ่านไป ลินได้เรียนรู้ความทุกข์ของการมีทุกอย่างแต่ใช้ไม่ได้ วันหนึ่งเขาเงยหน้าขึ้นมองผิวน้ำและพูดว่า ข้าไม่ต้องการสมบัติอีกแล้ว ขอเพียงแค่ใช้ชีวิตเรียบง่ายกับครอบครัวก็พอ ทันใดนั้นบึงก็สว่างวาบมีแสงลึกลับผ่าลงมากลางแม่น้ำทำให้ลินกลายเป็นมนุษย์อีกครั้ง และตื่นขึ้นมาที่ริมบึง ลินไม่รอช้ารีบวิ่งออกจากป่ากลับไปหาคนที่บ้านอย่างเร็ว ตอนนี้ลินได้รู้แล้วว่าความสุขที่แท้จริงคือการรู้จักพอ ไม่ใช่การครอบครอง ข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือ ผู้ที่เฝ้าสมบัติแต่ไม่รู้จักพอจะไม่มีวันได้ใช้มัน แต่ผู้ที่รู้จักพอแม้ไม่มีสมบัติก็จะมีความสุขตลอดกาล จบบริบูรณ์